สวัสดีจ้า แลงนี้เฮาว่าเฮาสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแบบบ้านๆ สูตรอีสานบ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำปลาแดกค่ะ ต้มน้ำปลาแดกก็สิมีบักพริกแห้ง กระชาย หัวหอมแดง ตะไคร้ ข่าค่ะ นี่เนาะค่ะ แล้วก็ปลาแดกต่อน ใส่ลงไปต้มให้มันเปื่อย เดี๋ยวจั่งค่อยเอามาตำเนาะค่ะ สิเฮ็ดใส่ปลาทูน่ากระป๋องเนาะค่ะ น้ำยาขนมจีนแบบบ้านๆ ลาวๆ ใส่ปลาทูน่ากระป๋องแล้วก็ตีนไก่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้มเดือดแล้ว พริกสุกแล้วเฮาจะค่อยไปตำค่ะ ระหว่างรอหม้อขนมจีน ระหว่างรอหม้ออันนี้สุกแล้วค่ะพี่น้อง มาทอดไก่ให้ฝรั่งก่อนบาดนี้ ไก่ก็ทอดง่ายๆ ค่ะ กับอันชุบใส่แป้งทอดกรอบนี่แหละค่ะ นี่กำลังกรอบเหลืองดีดี เฮ็ดไว้เพื่อมื้ออื่นนำเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นกินเบิดแลงเดียวเด้จ้ะนี่ เพราะว่ามื้ออื่นไปเฮ็ดงานเลิกมาก็สิได้อุ่นกินเนาะค่ะ ไก่เขาก็ซื้อเป็นไก่แบบกล่องที่เขาในห้างเขาหมักไว้แล้วว่าซั่นเถาะ เขามาเฮ็ดแต่แป้ง แป้งโกกินั่นเอง เฮ็ดใส่แต่แป้งโกกินั่นเองค่ะ ชุบแล้วก็ทอดลงเครื่องเลยนี่ มันฝรั่งเขาก็ทอดแล้วเนาะ เฟรนช์ฟรายบักใหญ่นี่ ทอดเรียบร้อย อันนี้ก็สิเป็นสลัด สลัดอีหยังบุล่ะ เอามาเฮ็ดครั้งแรกเนาะค่ะนี่ มันเป็นเม็ดน้อยๆ เม็ดข้าว แล้วก็หั่นบักเขือเทศใส่ แตงใส่ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำสลัด ออกเปรี้ยว หม้อต้มน้ำยาปลาแดกเขาก็เดือดพรวดพราดพรวดพราดอยู่จ้ะ รอให้พริกเปื่อยก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิตักออก นี่ก็ตีนไก่เนาะค่ะ ตีนใหญ่ๆ อวบๆ เลยค่ะพี่น้องนี่ ล้างทำความสะอาด ตัดเล็บเรียบร้อยค่ะนี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาแดกมากรองใส่เนาะค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มนะคะ ตักพริกออกเรียบร้อยค่ะ นี่คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะ เหลือแต่น้ำปลาร้า บัดนี้เขาสิไปกรองเด้อค่ะ อันนี้สูตรเฮ็ดกินแบบบ้านๆ อีสานบ้านๆ ทางบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สูตรอื่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เอาแบบง่ายๆ ก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าเฮาอยากกินแบบสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรอื่นเอาแบบรวดเร็วทันใจก็บ่ต้องมาต้มจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ตำเครื่องใส่แล้วก็เทน้ำปลาแดกใส่ น้ำเปล่าใส่เลยก็ได้ค่ะ กรองน้ำปลาร้าใส่เรียบร้อยค่ะ บัดนี้สิไปตำเครื่องพริกแกงเนาะค่ะ พริกแกงน้ำยาข้าวปุ้นเนาะค่ะนี่ เทลงไปแล้วน้ำปลาร้าต้ม ตำเครื่องบัดนี้พี่น้อง ตำเครื่องพริกแกงเนาะค่ะ คือเฮ็ดสูตรนี่นี่ สูตรแบบบ้านๆ เฮาแต่ไหนแต่ไรนี่ สูตรอีสานบ้านๆ เขาก็สิต้มเครื่องจั่งซี้ใส่ มันสิหอมเนาะค่ะพี่น้อง คันต้มใส่กับน้ำปลาแดกจั่งซี้ มันสิหอม แต่คันเฮ็ดฉบับเร่งด่วนก็คือตำเครื่องสดๆ บ่ต้องเอาไปต้มใส่น้ำปลาร้าก็ได้จ้ะ ฉบับเร่งด่วน ตำปลากระป๋องใส่ แล้วก็บักพริกใส่ กระชายใส่ หัวหอมใส่ แล้วก็ ตำแหลกแล้วก็เอาไปใส่ครกเลยค่ะ นั่นคือฉบับเร่งด่วนเนาะค่ะ แต่อันนี้เฮาอยากกินแบบสูตรแบบนี้แหม สูตรบ้านเฮาแหม แฮ่งน้ำยากบเด้อ แฮ่งแซ่บ เดี๋ยวมื้อหลังจักสิเฮ็ดจักมื้อค่ะ มื้อหลังเราสิหาน้ำยากบ ตอนแรกว่าสิบ่ได้เมนูอันขนมจีนดอกพี่น้อง พอดีเห็นอันขาไก่เหลือเนาะค่ะ ขาไก่กับกระชายเหลือครึ่งหนึ่งก็เลยเอาจัดเลยสะดอก ตำไปจนแหลกพุ้นละจ้า เอาละ ส่ำนี้บ่ต้องแหลกคักเนาะค่ะ เอาแบบให้มันเป็นขูหยูขาหยาจักหน่อยมันจั่งแซ่บ คือจั่งน้ำยาป่าบ้านๆ อีสานบ้านเฮา เทปลากระป๋องปลาทูน่าลงไปค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้ ปลากระป๋องปลาทูน่า เพิ่มความนัวลงไปจักหน่อย เอาละ บัดนี้ไปตักใส่หม้อกันเลยค่ะ นัวๆ น้ำยาป่าแบบบ้านๆ เป็นตานัวขนาดพี่น้อง เดี๋ยวปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ปรุงเครื่องก็บ่มีหยังหลาย เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ชูรสค่ะ 3ช้อนชาเนาะค่ะ ตามปริมาณเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายตามความชอบเนาะจ้ะ รอแต่หม้อเดือดแล้วก็ซิมรสสิเด็ดไอ้ใบหอมใส่เนาะจ้ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดพรวดพราดพรวดพราดแล้วจ้า มาชิมรสกันเลยค่ะ หอมขนาดพี่น้อง ตาแซ่บขนาดค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าแบบบ้านๆเนาะค่ะ น้ำยาป่าขาไก่ ใส่อันปลากระป๋องปลาทูน่าค่ะ ซิมรสค่ะ พอดีแล้ว ขาไก่กะเปื่อยแล้วพี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง น้ำยาป่าขาไก่ แซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้า ปิดเตาเลยค่ะ ไปกินเลยค่ะ ขนมจีนเฮาก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้ำยาป่าขาไก่ ตาแซ่บบ่ค่ะ นัวๆ น้ำยาป่าขาไก่ค่ะ น้ำยาป่าแบบบ้านๆ ขาไก่พร้อม ขาไก่อวบๆ